ค่ะ grand opening
อ๋อ
อ่าฮะโอ
ยิ่งใหญ่อลังการเลยทีเดียวมิสแกรนด์ภูเก็ตค่ะ
้
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณ
ก็
น้องๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับที่มาจากกรุงเทพแล้วก็ภูเก็ตทุกๆคนนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติมิสแกรนด์ภูเก็ตของเรานะครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะความพิเศษวันนี้กับเก็บตัววันแรกอย่างไรบ้างคะ
อ่าวันนี้เหรอครับวันนี้จริงๆเราก็จะได้เห็นสาวงามทั้ง สิบเก้า ท่านนะครับเพราะวันที่เราเป็นอารอบแรกที่มาเนี่ยน้องมาไม่ครบเพราะว่าติดเรียนบ้างอะไรบ้างแล้ววันนี้เป็นวันที่ครบสมบูรณ์แบบนะครับน้องๆบางท่านก็มาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับก็น่ารักมากก็มาเราก็ให้พักที่โรงแรมต่อเลยวันนี้เอ้ยตั้งแต่เมื่อวานนะครับครับ
ครับ
สมคำล่ำลือเลยค่ะมิสแกรนด์ภูเก็ตจัดเวอร์มากค่ะปี
โอ้
ไม่
นี้เป็นอีกปีหนึ่งที่แบบโอ้โหล่ำลืออลังการมากเลย
ไม่ก็คิดว่าเราเรากับพี่กบเราบอกแล้วว่าคือเราเราจัดรักษามาตรฐานของเราเราเคยทำยังไงเราก็ทำแบบเดิมนะ
จัด
ค่ะ
ครับก็ยังคิดว่าปีต่อต่อไปก็จะทำยังไงก็ไม่ทราบแต่ว่าก็ก็เราก็รักษามาตรฐานของของทีมภูเก็ตแล้วก็มิสแกรนด์ภูเก็ตนะครับครับ
กดดันไหมคะพี่คิมพี่กบเพราะว่ามีคนรอดูสายสะพายมิสแกรนด์ภูเก็ตทุก
เอ่อ
อ่ะเอาเลย
ปีเลยปีนี้ก็อีก
กดดันไหมก็ ทำให้ดีที่สุดดีกว่าเพราะว่าเราไม่อยากกดดันว่าเราต้องได้ที่หนึ่งหรือเข้า top five ทุกปีเรารู้สึกว่ามันกดดันเกินไปแต่ว่าถามถามว่าหวังไหมก็หวังครับแต่ว่า
อืม
ก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
ใช่ก็จริงๆถามว่าทุกจังหวัดละครับหวังหมดถึงภูเก็ตเพิ่งได้เมื่อปีที่แล้วมาเราก็ยังหวังอยู่
อืม
แอบหวังอยู่ถ้าเกิดเราได้เด็กที่ดีตอบโจทย์ของกองแม่
ค่ะ
พี่คิดว่า top five ก็โอเค แล้วก็หลังจากนั้นก็ไป fight กันเองบนเวที
ค่ะ
อืม
ถ้าเด็กภูเก็ตดีพี่ก็เชื่อว่าพี่วัดก็ยุติธรรม
อืม
นะครับก็คงจะจะให้ได้ถ้าเกิดไม่ค้านสายตาครับผม
ใช่
ปีนี้มิสแกรนด์ภูเก็ตมาในธีมอะไรคะ
เอ่อ คอนเซปต์ของเราปีนี้ก็คือเอ่อ history maker เลยครับเนี่ย
History Maker
ค่ะ
ไปไหนแล้วนะนี่นะฮะเผื่อว่าเราจะ make history มงสาม
เรา
เออ
เอาโมงสามอ่าโอเค
อันนี้คือเอาใจตัวเอง
ค่ะ ค่ะขอเข้าเรื่องเลยดีกว่าค่ะพี่กบพี่คิมค่ะเมื่อวานเห็นจดหมาย
ครับ
ด่วนร่อน
อ๋
อ๋อ
ค่ะเกี่ยวกับน้องขิง
อ ผม
อืมอืม
เกิด
โอเค
อืม
อะไรขึ้นคะพี่กบพี่
ผมมีโทรหาน้องขิงด้วย
อ่าพี่กบโทรหาตั้งแต่เมื่อคืนก็โทรหาครับ
นะครับ ก็ ปัญหาส่วนตัวของน้องเขาผมเข้าประเด็นเลยกันปัญหาส่วนตัวของน้องเขาซึ่งเขาเตรียมพร้อมมาแล้วก็ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานะเขาก็ตั้งใจมาทุกอีเวนต์ตั้งแต่ไปส่งเหรียญที่สนามบินตั้งแต่วันเปิดตึก
ครับ อ่า อืม
เอ็มจีไอ
อืมอืมอืม
เขาก็ไปนะครับเขาก็ตั้งใจมากแต่ว่าเมื่อสองวันที่แล้วเขาเพิ่งมาแจ้งเราว่าเขา
อ่าฮะ
เขาคิดสารตะแล้วมันมีปัญหาส่วนตัวที่เกิดขึ้นที่ต้องไปแก้ในช่วงที่เราเก็บตัวพอดีเพราะฉะนั้นทำให้ไม่สามารถ
อืม ร่วมเก็บตัวได้
มาร่วมประกวดได้ซึ่งเราก็ offer ต่างๆว่าอ่า บินไปไหมในช่วงที่ต้องไปเคลียร์ปัญหาซึ่งสุดท้ายสุดท้ายแล้วเคลียร์กัน
ใช่ อ่า ไม่ลง
ไม่ลงตัวกับปัญหาส่วนตัวของเขา
อ่าครับ
ก็เลย ต้องสละสิทธิ์ไปครับ
สละสิทธิ์ไปก็เราจริงๆก็ก็กองก็พยายามนะครับ จะบอกว่ากองภูเก็ตเองก็คุยกับน้องเมื่อวันซืนก็ final คุยกันว่าน้องต้องขึ้นกรุงเทพวันที่สิบ หนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยซึ่งเราก็บอกเลยว่าหนูมาวันที่แปดแล้วคุณกลับวันที่เก้าเราโอเคเราทำตั๋วให้ใหม่ใหม่หมดเลยไปกลับแล้วก็หนูจะกลับมาวันไหนหนูแจ้งเราแต่ต้อง prelim หนูต้องอยู่ final อยู่ต้องอยู่แค่นั้นเองที่เราขอสุดท้ายเขาก็คุยกับทางผู้ใหญ่ก็เขาก็ตอบเรากลับมาว่าเขาขอสละสิทธิ์เพราะเขาคิดว่าเขาไม่สามารถมาร่วมได้ก็ก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของน้องนะครับผมก็เสียดายนะครับจะบอกว่าจริงๆน้องเขาก็มาประกาศตัวตั้งแต่แรกๆเนาะแล้วก็ทำกิจกรรมกับเราหลายครั้งเลยแล้วก็เราก็ยังชมกันว่าขิงเป็นคนที่สู้คนหนึ่งอยู่ในจริงๆบอกเลยว่าอยู่สายตาในสายตาเรานะ
เสียดาย ครับ ใช่
ค่ะ
จริงๆแล้วก็เสียดายครับเสียดายครับ
พอข่าวออกมาอย่างเงี้ยค่ะว่าขิงสละสิทธิ์แฟนๆนางงามว่าอุ๊ยเพราะว่ามีสายแข่งเยอะหรือเปล่าสำหรับทีมภูเก็ตเพราะว่าคราวที่แล้วขิงก็สละสิทธิ์รอบนี้ก็สละสิทธิ์
อืม ใช่
มัน
เอง
เราผมก็ตามอยู่ในบอร์ดนางงามเหมือนกันก็มีข่าวว่าอ่ามีตัวเก่งเยอะก็เลยคิดว่าจะไม่ได้หรือเปล่าเลยสละสิทธิ์ไปแต่ว่าที่คุยกับน้องเขาคือปัญหาส่วนตัวจริงๆแล้วก็เขาก็เตรียมพร้อมมาแล้วเราเห็นแล้วว่าแบบมีชุดมีอะไรที่เขาต้อง
อันนี้พี่ใช่ อืม ตัวตัว อืมอืม
ตั้งใจเตรียมมาอยู่แล้วครับ
แต่แต่ปัญหาเนี้ยพี่กบคุยกับเขาตั้งแต่เมื่อวานนะว่าหนูต้องต้องรับให้ได้เพราะว่า ด้วยการที่น้องเขาเคยสละมันแล้วหนึ่ง
ค่ะ
แล้วนี่เป็นครั้งที่สองซึ่งมันอาจจะมองไม่ดีสำหรับตัวเขาเองซึ่งเขาบอกว่าเขารับได้เราก็โอเคครับอืมฮึ
ค่ะ พอขิงสละสิทธิ์ไปเงี้ยค่ะมีเพิ่มผู้เข้าประกวดเพิ่มมาเป็นยี่สิบคนไหม
ก็
เพิ่มไม่ทันแล้วครับ
จริงๆจริงๆเราคุยกันเมื่อคืนนะจริงๆเมื่อคืนเนี่ยยังแอบหวังว่าเขาจะมา
อืม
คือมาวันนี้บ่ายโมงบ่ายสองพี่ไม่สนใจเลยพี่โอเคเลยแต่แค่ว่าเราคิดว่าเขาจะคิดว่าเขาจะมาเพราะเรา offer ไปเยอะมากก็ในในที่สุดเขาตัดสินใจไม่มาเราก็บอกว่าก็คุยกันเมื่อคืนก็ประชุมทีมด่วนเลยว่าสรุปเอาไงเอาเด็กคนอื่นมาให้ครบยี่สิบไหมแต่พี่บอกว่าอย่าเลยเพราะว่ามันเหมือนถ้าเราเอาเด็กคนอื่นมามันมันน่าสงสารน้องเขานะที่คนมาแทนน่ะเพราะมีความรู้สึกว่าคุณหาใครไม่ได้แล้วคุณดึงใครก็ได้ให้ครบยี่สิบมันก็
อืม
มันก็ไม่ดีก็เราก็มีปัญหาต่อไปก็คือสายสะพายเพราะเราขายไปแล้ว
ค่ะ อ๋อ
เพราะงั้นเราก็ต้องคุยกับสปอนเซอร์ซึ่งซึ่งสปอนเซอร์ก็น่ารักก็รับคืน
ค่ะ
นะครับรับคืนไปแล้วก็เราแค่คุยว่าคุณอยากมอบรางวัลอื่นบนเวทีไหมรอบ
อืม
final เพื่อหาทางออกก็เดี๋ยววันจันทร์เขาจะแจ้งเรามาแค่นั้นเองครับครับผม
ค่ะ แล้วอย่างนี้พี่กบพี่ขิงคิดไงบ้างคะคิดว่ามิสแกรนด์ภูเก็ตนะโอ้โหต้องมีกระแสทุกปีเลยในด้านของผู้เข้าประกวดอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ดีฮะเป็นดราม่าก็ดีนะครับเพราะว่าเอ่อทีมไม่ได้สร้างเดี๋ยวอื่นสร้างให้หมดเลยครับผมครับ
เอ่อ
เออก็คือไม่ได้กดดันอะไรใช่ไหมคะ
ผมครับ ใช่ไม่ได้กดดันเลยครับเนาะก็คุยกันเมื่อคืนก็ก็ปล่อยใจเลยเพราะจริงๆพี่คิมเองเนี่ยบอกทุกคนตั้งแต่รับสมัครแล้วว่าต้องเอาให้ยี่สิบไม่ยี่สิบไม่ชอบอ่านั่นคือดูนิสัยผม
ไม่ได้กดดัน แค่แค่รู้สึกเสียดายว่าอยากเห็นคนเก่งๆมาลงเยอะๆแล้วได้โชว์ศักยภาพตรงนั้นที่เราเสียดายมากกว่า
ใช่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  คือเสียดายศักยภาพน้อง
อยากเห็นขิงบนเวทีในในรูปแบบของมิสแกรนด์ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
เรา ใช่ใช่เราคิดว่ายังยังคุยกันนะว่าโอ้โหแซ่บแน่ปูปลาร้าแน่ชอบอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็เคารพในการตัดสินใจของน้องครับ
อืม
ค่ะอยากให้พี่กบพี่คิมฝากอะไรถึงแฟนคลับแล้วก็ตัวขิงเองด้วย
อืม ครับอ่ะพี่กบ
ก็ผมก็คุยกับเขาส่วนตัวแล้วแล้วก็ฝากบอกทางช่องทางนี้อีกรอบหนึ่งก็คือว่าแบบเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรในชีวิตต่างๆก็
อืม อืมอืมอืม
ทีมภูเก็ตก็ยังเป็นกำลังใจแล้วก็ให้สู้ๆนะครับ ก็ส่งข้อความส่วนตัวไปแล้วก็บอกเขาไปเลยว่าถ้าอยากกลับมาปีหน้าก็ได้ไม่มีปัญหาเราไม่ติดอะไร
ใช่ เราเราไม่ได้ติดนะครับ เราแค่แค่มีความรู้สึกว่าเข้าใจในปัญหาส่วนตัวของน้องจริงๆ แล้วก็น้องก็คงพยายามแล้ว พี่ก็มองอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เรา offer ก็ทุกอย่างแล้วก็มันไม่เป็นตามที่เราคิดก็ก็เราก็เคารพในการตัดสินใจ แต่ก็ไม่ได้โกรธนะครับ แต่แค่มีความรู้สึกว่าเออมันกระชั้นชิดมาก ซึ่งกองก็ทำอะไรไม่ทันแล้ว ก็เลยมาออกที่ สิบเก้า หมายเลขครับผมวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะขอย้อนกลับไปถึงหลินนิดหนึ่งค่ะในรอบมิสแกรนด์อินเตอร์เป็นยังไงบ้างคะพี่กบพี่คิมกับผลงาน
ครับผม
ผมมาตั้งใจไว้ว่าประมาณนี้แหละ <laughs> มากสุดก็คือ top สิบในในใจที่คิดไว้ก็
อ่าอ่าฮะ
แอบลุ้นลึกๆว่าอยากให้เข้าสิบแต่ว่าพอดูศักยภาพของแต่ละคนแล้วก็คิดว่าก็เหมาะสมแล้วครับที่ได้ top ยี่สิบถือว่าดีที่สุดแล้ว
อืม ใช่ ใช่ ดีที่สุดแล้วเราก็มองว่า top สิบ ปีนี้ไม่ค้านสายตาเลยครับแล้วก็เราก็พอใจในตำแหน่งของลูกสาวเนาะก็เลยจะบอกว่าเอ๊ะถ้าจะเอาลูกสาวเข้าจะดึงใครออกวะยังคุยกันเล่นๆนะวันนั้นว่าเฮ้ยลองคิดดูได้หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าสิบถ้าดึงสักคนนะดึงใครก็ดึงไม่ออกเหมือนกันเนาะก็ถือว่าสมแล้วครับสมแล้วสมแล้วครับ
ครับ
แต่ทีนี้มันมีดราม่าค่ะพี่กบพี่คิมเพราะว่ามีคน react น้องแล้วก็บอกว่าหลินเนี่ยคือแบบเป็นผู้เข้าประกวดที่แบบ
อ๋อ
rate น้อยที่สุดอะไรเงี้ยของแกรนด์ไทยแกรนด์อินเตอร์แกรนด์ภูเก็ตอะไรเงี้ย
อืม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 อ่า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 
ในฐานะที่พี่เป็นพ่ออะไรเงี้ยค่ะรู้สึกไงบ้าง
อืมอ่ะ
อืมผมรู้สึกว่าสิ่งที่หลินที่คนอื่นไม่มีแต่หลินมีคือความสู้ความพยายามความความอะไรความเป็นผู้นำในองค์กรความความเป็นเจ้าบ้านที่ดี
อืม อืม
ทำคอนเทนต์เก่งหรืออะไรเงี้ยครับการสร้างซีนในในเอ่ออะไรนะรอบสำคัญสำคัญซีนหลินหลินก็มีตัวตนในทุกรอบอะไรเงี้ยผมว่าข้อนี้เป็นสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ผมก็มองว่า
อืม
top ยี่สิบก็ไม่น่าเกลียดเพราะว่าปกติ top ยี่สิบของพี่ณวัฒน์จะเป็นคนที่คนจำได้
อ่า
ซึ่งหลินก็เป็นหนึ่งคนที่คนจำได้ก็ไม่แปลกที่เข้ายี่สิบ
ใช่สำหรับพี่เองก็บอกเขาตั้งแต่ตอนแรกที่ให้มงเขามิสแกรนด์ภูเก็ตบอกว่าเธองานหนักแน่นอน แล้วเธอต้องรับแรงกระแทกให้ได้ เพราะจริงๆทุกคนก็ก็ก็ดราม่านิดนึงตอนที่เราเลือกเขาเป็นมิสแกรนด์ภูเก็ตเพราะว่ามันไม่ใช่บริบทของเรา
ใช่ค่ะเพราะ ใช
นะครั่บแต่แค่ว่าตอนปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่พี่วัดบอกชัดเจนว่าอยากหาคนขายของเก่งอยากหาอินฟลูเอนเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็คิดว่าน้องเหมาะที่สุด
อ่า
ซึ่งหลังจากนั้นนะพี่ก็ยังคุยกับพี่วัดนะว่าอันนี้คือคุยกันนานมากตอนที่หลังจากมิสแกรนด์ภูเก็ตแล้วก็มิสแกรนด์ไทยแลนด์ตอนที่ได้มิสแกรนด์ไทยแลนด์ยังตกใจเหมือนกัน ตกใจว่าขอโทษนะจะบอกว่าโอ้ยลูกสาวกูทัวร์ลงแน่ <laughs> ก็ลงจริงๆ แล้วก็เดินไปหาพี่วัดนะครับแล้วก็คุยกันแล้วขอบคุณ แล้วก็พี่วัดก็บอกว่ารับแรงกระแทกให้ได้ แล้วพี่ก็พูดกับพี่วัดว่าแล้วพี่รับได้ไหมโอ้ยผมสบาย พี่ก็เลยบอกกับทีมว่าก็รับแรงกระแทกเถอะเพราะลูกสาวโดนแน่ๆ
ค่ะ
ก็โดนจริงๆ แต่เราคิดว่าหลินเป็นน้องที่สู้นะครับเป็นลูกลูกที่สู้คนหนึ่งเลย แล้วเขาเป็นคนที่ฉะฉานเขาเป็นคนที่ตรงๆ
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดใครรู้จักเขาจะรู้ว่าเขาเป็นคนตรงมาก พูดตรงไม่มีอะไรข้างหลังเลย อะไรชอบก็ชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ซึ่งอาจจะทำให้บางคนชอบเขา บางคนไม่ชอบเขาในเรื่องความตรง นะครับก็จริงๆมันก็ปีสุดท้ายแล้วนะของภูเก็ตของเขาไม่กี่วันนี้แล้วก็เขาก็รับเขาก็อยู่ในตำแหน่งของมิสแกรนด์ไทยแลนด์ต่อก็คิดว่าขอให้เป็นกำลังใจให้เขาเถอะครับเขาก็น้องน้องเด็กผู้หญิงเล็กๆคนหนึ่งเขาตั้งใจทำงานนะเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับแล้วก็เขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้เสียหายเลยนะฮะ
มีการคุยกับน้องเป็นการส่วนตัวไหมคะพี่กบพี่คิม
หลังจากจบการประกวด
คุยบ่อยครับ
เมื่อกี้ก็คุยครับเมื่อกี้ก็คุยเมื่อกี้ตอนที่เขามาถึงเมื่อตอนเที่ยงก็บอกป้าก่อนเราก็บอกเป็นไงล่ะโอ้ยไม่เรียกแล้วนางงามเดี๋ยวนี้ต้องเรียกเป็นนางดารา
คุยตลอดเลย
เอ๊
เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้บอกเขาแล้วว่าแปลงเลยแปลงตัวเองจากนางงามให้เป็นดาราเพราะพี่ชอบอย่างหนึ่งอันนี้พาดพิงนิดนึงนะชอบตอนที่อแมนด้าได้ซึ่งพอเป็นนางงามปุ๊บบริบทก็ต่างกันพอมาเป็นดาราเราก็ปรับลุคให้น้องก็เป็นดาราจริงๆเพราะฉะนั้นก็หลินก็อาจจะตามมาที่เราต้องปรับให้เป็นดาราจริงๆนะครับ
แสดงว่าพ่อคิมเห็นแววในตัวหลิน
พี่ก็เป็นสายซัพพอร์ต
จริงครับเพราะว่าจริงๆพี่ว่าเขาเขาเป็นคนเล่นซีรีส์เก่งนะ
ดาราแน่นอน
อ่าเป็นคนเล่นซีรีส์เก่งสายตาท่าทางอะไรเงี้ยน้ำเสียงอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกยังกลัวว่ามันต้องหรือเปล่าวะเออมันจะจำบทได้หรือเปล่าวะสุดท้ายก็แสดงพิสูจน์ให้เราดูว่าเก่งจริงครับเก่งจริง
ค่ะ ในเมื่อปีที่แล้วหลินทำไว้ดีมากค่ะจนถึงมงเลยปีนี้ยังไงบ้างคะคุณสมบัติคนมงมิสแกรนด์ภูเก็ตจะฉีกอีกไหมคะ
ปีนี้เรา เรามันกับเราเรียนรู้พี่วัดเรียนรู้ทุกอย่างไปเรื่อยๆปีนี้เราก็ต้องหาคนแปลก
ใช่ อืม
เฮ้ยเอาละ
คือ
เออแปลกยังไงคะแปลกยังไงเออ
แปลกแปลกนี้ยังไงคะแปลกนี้ยังไงคะ
จำได้
อ่า
เห็นปุ๊บจำชื่อเอางี้ก่อนต้องเป็นคนที่จำชื่อเล่นได้
ได้
อ่า
แบบว่าอ่ะทุกคนจำได้ว่าแบบอ่ะชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ถ้าถ้าแบบนางงามคนไหนจำชื่อเล่นไม่ได้แสดงว่าอ่ะไม่ใช่ละ
จำเป็นไหมคะว่าต้องสองพยางค์สามพยางค์
กี่พยางค์ก็ได้ครับ
ไม่จำเป็นกี่พยางค์ก็ได้ครับพี่ว่าจริงๆปีนี้เนี่ยโจทย์ของบอสมาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนคือ
ไม่เกี่ยว
Beauty Queen ต้องมีนะครับแล้วก็ Star ต้องมีแล้วก็แน่นอน Business ก็ต้องมีเพราะอย่างนั้นนะสามตัวเนี่ยเราก็จะต้องเฟ้นหาว่าใครครบที่สุดใครด้อยอะไรใครมากอะไรเราก็เดี๋ยวผสมกันว่าใครที่เหมาะสมที่สุดจะบอกว่าไม่เคยล็อกมงให้ใครนะครับณวันนี้จริงๆตัวเต็งอาจจะตกได้ถ้าตัวม้ามืดมาแล้วมันมีความรู้สึกว่า
เอ
เราอยากให้เราก็ให้
อืม
ผมผมพี่บอกตรงๆเพราะว่าเงินที่ใช้ก็เป็นเงินของตัวเอง
ค่ะ
ไม่ใครมีเงินมาให้ผม เพราะงั้นมงกุฎของผมผมก็ให้ใครที่คิดว่าเหมาะที่สุดสำหรับภูเก็ตเราก็ให้เพราะว่าปีหนึ่งเราลงทุนเกือบสิบ
อ่า ค่ะ
ผมยังบอกพี่กบเลยว่าโอ้โหนี่ทำสิบปีเนี่ยคูณสิบเข้าไปนี่เป็นเงินเท่าไหร่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความภูมิใจนะครับบอกตรงๆว่าผมภูมิใจในมงกุฎของมิสแกรนด์ภูเก็ตมากเพราะเราถือว่าเป็นมงที่ศักดิ์สิทธิ์มงหนึ่งเพราะเราไม่เคยซื้อขายกับใคร
ค่ะ
ใครเต็มใจมาก็มา คิดว่าบางคนที่แบบเคยมาแล้วมีความรู้สึกว่ามาแล้วกลัวไม่ได้มงเดี๋ยวเสียโอกาสไปที่อื่นดีกว่าก็เชิญครับเพราะเราถือมีความรู้สึกว่าเรามีความรู้สึกประกาศชัดเจนว่าผมไม่เคยขายมงให้ใครและไม่มีใครเอาเงินมากล้ามาให้ผมเพราะผมก็มีเงินมากกว่าเขา
อุ้ย อืม เอ
เอ พูดตรงๆไม่บอกตรงๆบอกตรงๆก็คือเราคือภูเก็ตไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ได้มงภูเก็ตควรภูมิใจมากๆเพราะไม่มีใครในเจ็ดสิบหกจังหวัดหรือใครก็แล้วแต่เอาเงินมาให้ผมเพื่อซื้อนะ
แรง แรง
เอ
ครับ
อเคลียร์นะคะ
เคลียร์นะครับไอ้คนที่ไปพูดว่าโอ้ยได้แน่ได้แน่เผลอๆถ้าตกแล้วคุณจะน้ำตาไหล
เอ้ยเอาแล้วนะคะ
เออบอกให้ฟังเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากวันนี้แปดถึงสิบห้าทุกวันเป็นการเก็บเก็บคะแนนนะครับ
ค่ะ
ทุกวันจะเป็นการที่ผมก็จะไปพี่ก็จะไปทุกเช้าเหมือนกันเพื่อไปดูเพราะว่าน้องบางคนเนี่ยทำงานยากซึ่งมันก็ยากสำหรับกองใหญ่
ค่ะ
อันเนี้ยเขาก็กำชับพี่มาเหมือนกันว่าดูน้องให้ดีๆอย่าให้น้องหลอกเราเพราะเวลาเราทำงานเนี่ย เราเขาก็เจอมาแล้วที่ว่าน้องหลอกเนี่ยพอเอาจริงๆทำงานยากมาก ทางกองใหญ่เขาก็เขาก็ให้ guideline พี่มาเลยว่าพี่คิมดูดีๆนะดูให้ลึกๆเอาน้องที่ทำงานด้วยกันได้และไม่ทำให้องค์กรเสีย
ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ในสมองพี่เหมือนกันครับผม
กดดันไหมคะที่สัตว์สะพายภูเก็ตมันเต็งทุกปีเลยมันเป็น queen ภาคใต้ทุกปีเลยพี่กบพี่คิม
จากปีแรกที่ทำเราก็ไม่ได้คาดหวังทำเพราะใจรักทำเพราะว่าอยากส่งคนที่ดีที่สุดในในในความคิดของเรานะส่งไปตีโจทย์แต่ว่า
ก็ไม่ได้คาดหวังนะ อืม ใช่
feedback กลับมาดีเราก็เลยรู้สึกว่าเออก็ก็พยายามรักษาต่อไปแล้วก็คิดให้รอบคอบมากขึ้นคิดให้ละเอียด
ใช่ใช่ ใช่
คิดให้ทุกมุมมากขึ้นว่ากองต้องการอะไรแฟนคลับต้องการเห็นอะไรอะไรเงี้ยครับก็ก็พยายามทำให้ดีที่สุด
เกิดอะไรอืม ใช่ใช่
ค่ะและอีกประเด็นหนึ่งทีมภูเก็ตส่งนางงามแบบว่าทุกคนกลัวมากเลยไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนๆ
อืม
เร็วๆนี้จะมีอะไรใหม่ๆไหมคะพี่กบพี่คิม
<laughs> อันนี้โจหัวใช่ไหมฮะก็เดี๋ยวรอเขาแถลงข่าววันที่ยี่สิบแปดไหมกันนะ
อ่างานใหญ่ไหมคะงานใหญ่ไหมคะ
ฮะ
เอ่อก็ใช้ได้นะครับก็ใช้ได้ก็เดี๋ยวไปเจอเจอกันน้องๆสื่อเนี่ยแหละครับเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันนะครับแล้วก็เราจะรู้ว่าอะไรคืออะไรแล้วก็จะรู้ว่ากำหนดการมันเป็นยังไงบ้างก็ฝากสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับไปไปร่วมกับเราด้วยละกันนะครับผมครับ
เออ ได้ข่าวว่าทุ่มไปหลายหลักมาก
อันนี้ก็ อย่าพูดไปเลยนะครับก็คิดว่าทุกๆคนก็มาร่วมใจกันร่วมสร้างผลงานให้ประเทศไทยให้ดีที่สุดนะครับถ้าเป็นไปได้เราก็มีความรู้สึกว่า ลุคใหม่ new look อะไรต่างๆเนี่ยฮะเราจะได้เห็นนะครับแล้วก็ฝากสื่อมวลชนน้องๆพี่ๆสื่อมวลชนด้วยว่าฝาก ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับมีอะไรก็ตำมงตำหนิได้หมดเลยนะครับรับทุกอย่างครับ
สุดท้ายแล้วค่ะ
ประกาศเลยเหรอ
ไม่ได้ประกาศเรา
อยาก
อ๋อ
บอกว่าเราเขาเขาจะประกาศวันที่ยี่สิบแปดเราไม่ได้พูดอะไร
อ๋ออ๋อ
ประกาศ
เลย
ยังไม่ได้บอกอะไร
เกินได้
งาน
เออ
ไหมคะว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไร
งานอะไรงานใครวันที่ยี่สิบแปด
ไม่รู้
อ๋อ
เกี่ยวกับเรื่องอะไรคะจะแถลงข่าววันที่ยี่สิบแปด
นะครับ เรื่องอะไรเหรอฮะ
ใช่ค่ะอยากอยากทราบอะค่ะพี่กบ
อยากทราบเหรอฮะอย่าเลยเดี๋ยวก็ทราบกันอยู่แล้วอย่าถามพี่เลย ทราบอยู่แล้วอย่าถามพี่เลยครับครับผมแต่ผู้ใหญ่ก็ก็กลับเรียนผู้ใหญ่หมดแล้ว
อุ๊ย อุ๊ย เกี่ยวเกี่ยวกับคนคนนู้นไหมคะเกี่ยวกับคนที่เข้าลิฟต์ไหมคะ
กลับเรียนผู้ใหญ่ไปแล้ว คนนู้นเหรอคนนู้นไปอยู่นะครับก็ก็ก็ผู้ใหญ่ต่างๆเราก็เรียนไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็คิดว่า
เอ๊ะ อ๋อ
safe zone นะครับแล้วก็น่าไม่น่าจะมีอะไรก็รอเวลาแค่นั้นเองครับ
ค่ะ สุดท้ายค่ะอยากให้ฝากเรียนกับมิสแกรนด์ภูเก็ตสองพันยี่สิบห้าหน่อยค่ะแบบ
อ่ะ
queen ภาคแน่นอนไหมปีนี้เข้าห้าหรือมง back to back ไหมคะ
ก็หวังไหม
เออ
ต้องเลือกก่อนว่าใครมงไม่รู้นะ
ผมดู ผมดูจากหน้างานแล้วและดูจากจังหวัดอื่นแล้วผมคิดว่า
อ่า
เป็นไปได้อยู่นะครับแต่ว่ามันมีมีบางคนที่ผมรู้สึกว่า เบียดเบียดอยู่ผมเป็นคนมองมองไปลึกเลยนะ
อุ้ย
แต่ลองดูว่าเขายังอีกคนนึงที่ผมกลัวเขาอาจจะยังเขายังเขายังประกวดไม่จบ
อ่
อุ้ยอ่า
อ่
า
แสดงว่าพี่พี่กบก็คือเดินเกมแรงมาก
า อ่านละอ่านเกมคร่าวๆละว่ายังไงโอเค
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าจริงๆทั้งทีมหน้าทีมผมทีมชุดทีมอะไรเราก็พร้อมเราก็มองว่าควรจะถ้าคนที่ได้ภูเก็ตรอบนี้เราจะปรับยังไง
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะให้มันเข้าบริบทของ Queen Star อืม
ค่ะ แล้ว PD ยอดเยี่ยมปีนี้คาดหวังไหม
เอาไม่คาดแล้วครับเอาเอาให้แม่โมฟีนนะฮะเพราะว่าน้องเขาก็ทำเต็มที่สุดๆก็เอออยากจะให้น้องเขาได้อีกเพราะฉะนั้นก็ก็เป็นกำลังใจให้ครับเป็นกำลังใจให้ทุกทุกจังหวัดนะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวน้องมอร์ฟีนอย่างเดียวก็ทุกจังหวัดที่ทำดีทำถึงก็แข่งกันได้เลยครับ
ให้แม่มอร์ฟีนไปก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
สุดท้ายแล้วค่ะอยากให้พี่กบฝากอะไรหน่อยค่ะกับแฮชแท็กประจำทุกปีเลยกบเดียวที่ฉันรัก
เออ
โอ้ย ไม่ต้องรักผมก็ได้รักรักที่ภูเก็ตนานๆแล้วกันอ่
อ่
นี
า
า
่
เอามาแล้วนางงามสัมภาษณ์ไหม
ได้ค่ะโอเคขอบคุณพี่กบพี่
อ่าเอาใครน้องใคร
คร
คิมค่
อีกอ่า
ับสวัส
ะ
เอามาทีละ
ดีครับสวัสดี
ไป
คนขอบคุณทุกคน
ครับ
insert ก่อนนะคะขอ insert ก่อนนะ
นะครับ โอเคครับครับ
โอเค